เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมกราบขอบคุณแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามาเมตตาเชอรี่นะครับผมช่วงตาน้อยไม่สบายนะครับผม ก็อัปเดตอาการดีขึ้นแล้วนะครับผม ไม่เจอไข้นะครับผม
กินเลย
ก็มีไออยู่ประปรายนะครับผม กราบขอบคุณนะครับคุณแม่อิ๋วนะครับผม คุณแม่นิวคุณแม่ดานะครับผม แล้วก็ คุณแม่กิฟต์คุณแม่น้ำนะครับผมแล้วก็คุณพ่อเบนนะครับผมกราบขอบคุณนะครับผมที่เมตตาสับปะรดแล้วก็ย่านะครับผมมาให้กับเชอรี่นะครับผมจาก ช่องทาง ปปนะครับผมเปาๆนะครับผม กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแม่ๆนะครับผม
ปอปอก็ว่า ปอปอก็ว่าได้
ช่วงตาน้อยไม่สบายนะครับผม ก็กราบขอบคุณมากๆเลยคุณแม่นะครับผมกราบขอบคุณนะครับ ท่านได้เมตตาเชอรี่นะครับผม เป็นดูเชอรี่นะครับผมกราบขอบคุณนะครับ กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สับปะรดสับปะรด
โอ้ย
อ่ะ เชอรี่
ปลาโหลดเลย น้ำไม่กินหรอกนะ โอ้โอ้โอ้
นี่ ลูกสับปะรดหรือเหรียญสับปะรด <laughs>
นี่เนสับปะรด
หลานหรือเหรียญ ลูกหรือหลานหรือเหรียญ
ไหม กินเข้าไปกินด้วยคนกินด้วย
ได้
ไม่จะปลุกเลย
ขอบคุณนะครับกราบขอบคุณมากๆนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีทั้ง กล่าวมาทั้งหมดนะครับผม
โอ้ย
บางท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ชอบยืนนิ่งเลยอ้าว
โอ้
นี่จามอีกแล้ว โอ้ยสูงอาปาก
อาจืบ
อ้าว
นี่หัวสับปะรด
ลุง thank you <laughs>
เยี่ยว
ขอบคุณเลยสวย thank you เดี๋ยวเตะ
<laughs>
<laughs> นั่นแล้วสมองเสียหมดแล้วสมอง เละเลือนแล้วสมอง้เอาเด่นเอาเด่นสวัสดีพอดีเอาเตะเอาเตะทองเอา
เอาแล ว ต้องให้เขาฝึกเอสเด้ง
อัศดิงแปลว่าอะไร
นั่นนั่นนั่นเอาแล้ว
เอาแล้วมาเล่นกับคนเต่าอีกแล้วอัศดิง
แต่แม่นสั่งไฟดองมงคลของกระทำแบบนั้น
โอ้ดูอยู่ขาหลังก็พอแล้วกินขาดแล้วแค่ขาหลังก็รู้แล้วกินขาด
เออเด้ อยู่ข้างหลังก็มี
ขาหลังแอคชั่นกินขาดเลย
เอาเชอรี่ขอบคุณก่อนขอบคุณแม่ๆก่อนเร็ว
คนละสวยสวย
สวยเลย สวยมาแล้ว
คนละสวย
กูเลยสวย
สวยเร็วสวย
สวยตะกี้เลยสวย
สวย
สวยตะกี้เลยสวย
ๆขอบคุณแม่ๆมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละครับผม เดินรอบค่ำนะครับผม หลังจากรอรับหญ้านะครับผมจะ รับหญ้ารับลูกสับปะรดมาก็ พาออกเดินนะครับผมพาออกเดิน เย็นๆเลยนะครับ รับเรียบร้อยนะครับผมกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตา หญ้าเมตตาสับปะรด ให้กับเชอรี่นะครับผม ถอย ตัวใครมาตอกตะปูเอง ถูแป๊บเดียวไปอีกแล้ว เอาเปลี่ยนต้นใหม่ สะเทือนเลยตัวนี้ โยกโยก <laughs> โอ้โหโอ้โหโค่นโค่น สำหรับอัปเดตอาการตาน้อยนะครับผมวันนี้ก็ดีขึ้นนะครับผมไข้ไม่มีนะครับผม ไข้ไม่มี2 คืนแล้ว ตรวจเลือดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ตรวจเลือดเรียบร้อยไม่พบ เลือดก็ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมไม่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับผม ไม่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับผม <laughs> ตรวจหาไข้เลือดออกไม่มีนะครับ หมอบอกให้กินยาฆ่าเชื้อให้หมดนะครับผมยาแก้ไอกินให้หมดนั่นแหละ กินไปเรื่อยแต่ตอนนี้ยังมีไอเป็นช่วงอยู่นะครับผม ไอแต่ก็ไม่ทีเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็กราบขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับผมที่ เมตตานะครับอาหารในเชอรี่ตอนตาน้อยไม่สบายนะครับผม กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแม่ๆทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ก็จะได้ลุยกันต่อแล้วนะครับผม เอาโยกต้นไม้หักดื้อ เอา <laughs> เอาได้กิ่งเหมาะเจาะเลยถูหลังเอาแอน โอ้ยมันใหญ่เลย ตรงไหนถูไม่ถึงวันนี้ถึง มีตัวรองรับ ออกเดินนะครับผมวันนี้ มันพะยะค่ะมันใหญ่แล้ว สะเทือนเลยสะเทือนเลยครับต้นสะเดา ไม่ได้ ไหลอยู่หลายวันนะครับผม ไข้หวัดใหญ่ ไอมาก่อนแต่ว่า ไปทีหลังครับไอมาก่อนก็กลับหลังเพื่อนนะครับ ไข้ไม่มา2 คืนเลยนะ ก่อนหน้านี้มาตอนกลางคืน ทุกคืนเลยไอไข้นะครับ พอลุกเข้าห้องน้ำ เข้าห้องทีสะบั้นตัวอีกทีทุก คืนเลยเมื่อก่อนนะฮะ กินพาราห่มผ้า เหงื่อแตกโชกแล้วครับ2 คืนไม่มีไข้มา อ๋อกลัวเป็นไข้เลือดออกก็เลย เจาะเลือดดู2 ครั้งนะครับที่แรกก็ไม่แน่ใจ เกล็ดเลือด ไปแล้ว พอแล้วสาแก่ใจ หรือจะเปลี่ยนต้นใหม่ นั่น <laughs> เสียงไก่งวงเอาแล้วหูตั้งแล้วหูตั้งแล้วไปข้างหน้ามีวัว ข้างหน้ามีวัว ด้านข้างมีไก่งวง น่ากลัวเหลือเกินเสียงไก่งวง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ